You make me feel so.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเว็บไซต์ thaiworldtoy ดอท คอม ครับคุณผู้ชมครับแน่นอนฮะเจอกับเว็บไซต์ thaiworldtoy จะต้องพบกับสินค้าเด็ดๆแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้เอาไปบินกันนะคุณผู้ชม แน่นอนฮะวันนี้ก็ไม่พลาดนักบินใหม่ๆนะฮะผู้ที่เริ่มต้นนะครับสำหรับทางเว็บของเราเนี่ยก็จำหน่ายหลายอย่างนะหลายประเภททั้งระดับมือโปรแล้วก็ระดับเริ่มเล่นนะสำหรับ ผู้ที่เริ่มเล่นใหม่นะฮะแต่อยากจะเล่นเครื่องบินบังคับอยากจะก้าวเข้าสู่การเล่นเครื่องบินบังคับเนี่ย ก็ค่อนข้างจะมีปัญหามากเลยกับการเลือกซื้อสินค้านะครับโดยเฉพาะการเลือกซื้อสินค้าที่เหมาะกับประเภทเริ่มต้นนะฮะผู้ที่ไม่เคยบินเลยไม่มีประสบการณ์เลยเนี่ยในครั้งแรกๆเนี่ยเราจะต้องเริ่มซื้อจากเครื่องบินประเภทเทรนเนอร์ก่อนนะฮะแบบนี้เทรนเนอร์คือเครื่องฝึกนะฮะเครื่องฝึกบินนะฮะหลายๆท่านก็โทรเข้ามาแชทเข้ามาว่า เอออยากจะได้ เอฟ สิบหก อย่างเงี้ยไอตัวแรงๆความเร็วสองร้อย สามร้อย ร้อยกว่าอย่างเงี้ยได้ไหมคือเราต้องขอแนะนำกับลูกค้าว่าถ้าลูกค้าไม่เคยมีประสบการณ์เลยเราจะไม่แนะนำสินค้าประเภทเครื่องบินขับไล่ที่มีความเร็วสูงขนาดนั้นโอเคละดูแล้วสวยงามน่าเล่นบินเร็วโหด จริงนะแต่ผู้บินจะต้องมีประสบการณ์ด้วยไม่ใช่อยู่ดีเนี่ยไม่เคยมีประสบการณ์แต่จะสั่งซื้อกับทางร้านทางร้านต้องขอพูดคุยก่อนนะครับว่า ขายให้ได้ไหมเล่นได้ไหมแล้วก็เกิดอะไรขึ้นนะโดยเฉพาะถ้าเกิดไม่เคยบินเลยแล้วซื้อเครื่องบินประเภทอ่ามือระดับโปรไปเนี่ย แน่นอนว่าเราซื้อไปแล้วเราบินไม่ได้มันก็จะไปวางไว้เฉยหรือขึ้นไม่ได้บินไม่ได้มันก็จะพังนะฮะเอาไปบินพังเอาไปบินแล้วเสียหายเนี่ยสร้างความ เรียกว่าเสียดายเงินเรียกว่าเสียความรู้สึกนะกับการบินที่ที่เราบินไม่ได้เสียเงินไปเยอะเลยแต่บินไม่ได้เราต้องเข้าใจว่าการบินเครื่องบินบังคับเนี่ยจะต้องมีประสบการณ์นะครับทุกคนไม่ว่าจะบินเครื่องบินบังคับหรือเครื่องบินจริงๆนะนักบินใหม่จะต้องเริ่มจากเทรนเนอร์ก่อนเครื่องนี้เทรนเนอร์คือเครื่องครูนะเครื่องครูแบบนี้นะ อย่างน้อยๆเอาไปฝึกบินขึ้นฮะขึ้นได้ลงได้แล้วก็รักษาระดับบินได้นะหาประสบการณ์แล้วก็พัฒนาตัวเองให้เล่นที่มีความเร็วเยอะขึ้นนะนี่ถึงจะถูกต้องนะครับสำหรับวันนี้ก็แน่นอนครับแนะนำกับเทรนเนอร์กับผู้ที่ไม่เคยบินนะประเภทเริ่มต้นใหม่นะอยากจะเล่นเครื่องบินบังคับกับเขาซื้อเครื่องบินไปเยอะบางคนนะซื้อไปแล้วเล่นไม่ได้นะฮะแนะนำเป็นแบบเริ่มต้นก่อนนะฮะแบบนี้ก่อนนะเทรนเนอร์ตัวนี้นะครับเป็น Cessna Mini Mini Cessna นะ Mini เป็ดหนึ่งแปดสอง Trainer ตัวนี้เป็นอยู่ในตระกูลเครื่องบินฝึกนะเครื่องบินฝึกจะดียังไงนะฮะดียังไงคือหนึ่งนะเครื่องบินฝึกจะต้องขนาดเล็กและเบานะทำไมถึงต้องเป็นอย่างนั้นเพราะแน่นอนว่าเราเป็นผู้บินใหม่เนี่ยอย่างน้อยมันตกอยู่แล้วนะฮะขึ้นตกบ้างอะไรบ้างเป็นการล้มลุกคลุกคลานนะฉะนั้นเครื่องบินที่มีขนาดเล็กและเบาเนี่ยมันจะทนนะมันจะทนคือโอกาสเสียหายจะยากกว่าเครื่องบินขนาดใหญ่ขนาดขึ้นขนาดใหญ่เนี่ย ความหนักน้ำหนักจะเยอะแล้วแรงปะทะเยอะเวลาบินไปเนี่ยขึ้นไปแล้วตกลงมาเนี่ยโอกาสที่เราจะต้องซ่อมเนี่ยมันมีสูงมากฉะนั้น มือใหม่ก็ขอให้เป็นแบบนี้ดีกว่านะเป็นประเภทเครื่องบินฝึกแต่มีหลายรุ่นด้วยกันนะในในร้านเราเนี่ยมีมีมีหลายรุ่นแต่ว่าหนึ่งในตระกูลนั่นคือ Mini Cessna ข้อสำคัญคือมี gyro นะฮะที่เรา ขยับเนี่ยคือแผนหางเขาจะรักษาระดับการบินอัตโนมัติให้กับนักบินใหม่ทำให้นักบินใหม่เนี่ยเอ่อไม่คือมีผู้ช่วยโดยการใช้ระบบ automatic เป็นผู้ช่วยนะทำให้การบินได้ผลดีนะฝึกบินฝึกขึ้นฝึกลงในสนามได้ฉะนั้นมือใหม่ๆนะแนะนำแบบนี้นะฮะแบบนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยๆขยับขึ้นไปเล่นเครื่องบินที่มีความโหด พวก F ตระกูล F ตระกูลซูตระกูลอะไรอย่างเงี้ยเยอะเลยนะเราเรามีให้กับผู้ชมอยู่แล้วไม่ต้องกลัว เบื้องต้นหาเทรนเนอร์ไปเล่นก่อนนะทีละขั้นนะครับ เดี๋ยวจะลองมาทดสอบบินแล้วก็แนะนำให้กับคุณผู้ชมนะว่ามันจะบินง่ายขนาดไหนดีขนาดไหนนะตัวนี้เดี๋ยวเราไปบินกันดีกว่าครับมาชมกัน ก็ระยะวิ่งก็ง่ายครับคุณผู้ชมครับ ทางนู้นดีกว่า แต่บินที่สวยครับผู้ชมครับในระบบเครื่องบินเซสนาเนี่ยก็ นอกจากจะเป็นเครื่องฝึกที่ง่ายแล้วยังเหมาะกับการบินที่สวย ชม กิลมชมวิวด้วยนะครับ เนี่ยครับแบบนี้ซูมเลยนะ ก็ถือว่าบินง่ายครับผู้ชมครับเหมาะกับการฝึกบินนะฮะไม่ว่าจะเป็นวิ่งขึ้นหรือว่าส่งด้วยมือแต่มือใหม่ให้ส่งด้วยมือไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปวิ่งขึ้นนะครับเพราะการวิ่งขึ้นจะยากนะสำหรับผู้ไม่เคยบินนะครับ ต้องการภาพสวยไหมซูมเลยนะ เนี่ยฮะคุณผู้ชมครับไปฝึกบินนะฮะก็ฝึกบินแล้วไล่ความสูงอย่างที่บินให้ดูนะครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยฮะประคองเครื่องให้ความสูงสม่ำเสมออย่างนี้นะครับนะฮะ เนี่ยประคองเครื่องให้บินเรียบๆสม่ำเสมอซึ่งก็เป็นเป็นเรื่องที่ไม่ยากไม่ง่ายสำหรับผู้ไม่เคยบินนะก็ ไปไล่คันเร่งแล้วก็ไปไล่ความสูงเอานะฮะ ลังกานะครับ ลังกาไม่ต้องติดเจโรอ่ะลงนะครับ นี่ฮะลงสวยๆอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ อ๋อผู้ชมครับก็ได้ชมไปนะฮะกับการบินเทรนเนอร์เซสนานะ Mini Cessna Trainer ตัวนี้ก็ได้ผลการบินที่ดีนะบินง่ายนิ่งนะลงง่ายขึ้นง่ายนะนักบินใหม่ก็พยายามไปฝึกเล่นไต่ระดับแล้วก็รักษาระดับการบินเอานะ ก็ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับพูดมาซะยาวเลยราคาไม่แพงนะสำหรับตัวนี้พร้อมส่งเลยนะระบบออโต้ด้วย อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทพร้อมรวมส่งนะครับขณะนี้นะฮะไซส์มินิก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบกว่าเซนนะฮะปีกก็อย่าลืมนะแนะนำกับผู้ผู้ผู้บินใหม่หัดเล่นใหม่นะติดต่อซื้อกับเรากับเราเข้ามานะพร้อมตัวนี้นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ พร้อมแบตเตอรี่พร้อมตัวชาร์จและพร้อมสายชาร์จพร้อมเลยคุณผู้ชมไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มอีกนะพร้อมบินเลยอะไหล่ใบพัดสำรองให้ด้วยนะครับตัวนี้ข้อควรระวังนิดนึงในสำหรับมือใหม่นะเวลาเราบินเนี่ยเวลาก่อนลงพื้นให้เราตัดคันเร่งไปเลยนะฮะเพื่อป้องกันไอ้แคมเกียร์พังแล้วก็ใบพัดพังฉะนั้นเวลาเราเห็นว่ามันจะชนหรือว่ามีปัญหาเนี่ยให้เรา มือซ้ายนะฮะอย่างเงี้ย ให้เรารีบเอาลงเลยเวลาเราเร่งเครื่องอย่างเงี้ยนะฮะ ให้เรารีบเอาลงเลยนะมันก็จะไม่เสียหายฮะ สำหรับวันนี้ครับฝากไว้เท่านี้ฮะอย่าลืมสั่ง ซื้อเข้ามาติดต่อเข้ามากับเว็บไซต์เราตามหมายเลขโทรศัพท์ได้ดีไลน์วันนี้สวัสดีครับ